ค่ะ ต่อจากคลิปวิดีโอแสดงวิธีการทดลอง แลบเจ็ดนะคะ เรามาดูที่คลิปนี้ถ่ายทำเพื่อที่จะให้นักศึกษาบันทึกผลการทดลองค่ะ ตอนนี้เราติดตั้งอุปกรณ์นะคะ เสร็จอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการทดลองเพื่อหาจุดเดือดของเอทานอลบริสุทธิ์ค่ะ หรือการหาค่า ที บี ศูนย์ นะคะ ข้างในบีกเกอร์ใบเล็กที่เราต้มให้ความร้อนนะคะ เป็นตัวกลางในการถ่ายเทความร้อนเข้าไปสู่หลอดทดลองขนาดเล็กที่เราใส่สารละลายนะคะ เอทานอลบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งภายในหลอดทดลองเราจะจุ่ม capillary ที่ลนปลายปิดด้านหนึ่งนะคะ ปลายด้านที่ปิดจะอยู่ด้านบนนะคะ capillary capillary ปลายเปิดจะจุ่มลงไปในสารละเอทานอลและผูกติดกับเทอร์โมมิเตอร์นะคะ เทอร์โมมิเตอร์ที่ใช้เป็นชนิดแอลกอฮอล์นะคะ มีสเกลสูงสุดอ่านอุณหภูมิได้ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะคะ อันนี้เรากำลังให้ความร้อนนะคะ เพื่อให้เอทานอลที่อยู่ในหลอดทดลองนะคะ เดือดนะคะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อไหร่ที่สารเราเดือดนะคะ ก็คือตรงปลาย capillary นะคะ จะมีฟองอากาศปุดออกนะคะ เป็นสายอย่างต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้เรากำลังให้อุณหภูมิไปดูที่สเกลเทอร์โมมิเตอร์ด้านบนนะคะ จะสังเกตเห็นว่าอุณหภูมิของเราจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นไปถึงจุด จุดหนึ่งที่สารในหลอดทดลองนะคะ ทำให้ฟองอากาศที่ปลาย capillary ปุดออกมานะคะ เป็นฟองอากาศปุดออกมาอย่างต่อเนื่อง ถึงจุดจุดนั้นนะคะ เราจะหยุดให้ความร้อนนะคะ ก็คือปิดตะเกียงแก๊สนะคะ ตอนนี้ยังรออยู่นะคะดูที่สเกลข้างบนนะคะ เด็กพอมองสเกลเทอร์โมมิเตอร์ได้อยู่เนาะ เลขเจ็ดนี่ไม่ใช่เจ็ดองศานะคะ ศูนย์อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้าเจ็ดองศานี่หนาวแย่เลยใช่ไหมคะ อ่านเทอร์โมมิเตอร์ให้ถูกต้องนะคะ ฟองอากาศปุดแล้วค่ะ เราจะหยุดให้ความร้อนนะคะ เราจะปิดไฟนะคะ ปิดตะเกียงแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ เป็นฟองอากาศปุดออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เป็นสายเลยนะคะ อันนี้คือ เราจะต้องรอจนกระทั่ง ฟองอากาศที่ปุดออกจากปลายคาปิลลารีนะคะ สงบลงก็คือไม่มีฟองปุดออกมาอีกแล้วนะคะ และถึงจุดที่ความดันไอของสารเท่ากับความดันบรรยากาศของเหลวก็คือเอทานอลบริสุทธิ์ไหลย้อนกลับเข้าไปตรงปลายหลอดคาปิลลารีนะคะ ซึ่งตรงนี้จะต้องสังเกตดีๆนะคะ ตรงนั้นคืออุณหภูมิที่เรียกว่าจุดเดือดของสารนะคะ ถ้าถึงจุดนั้นเราจะต้องอ่านเทอร์โมมิเตอร์นะคะ แล้วก็บันทึกผลอุณหภูมิ ที บี ศูนย์ ค่ะ ตอนนี้เห็นสังเกตเห็นไหมคะ ฟองอากาศปุดออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเอา background สีเข้มมาตัดให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ตอนนี้เด็กๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวเอียงกล้องมามุมนี้เห็นชัดขึ้นค่ะ ฟองปุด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 อยู่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เราก็จะมีการกวนนะคะ น้ำที่เป็นตัวนำพาความร้อนนะคะ เพื่อให้การกระจายความร้อน การนำความร้อน เป็นไปอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งบีเกอร์นะคะ ฟองยังปุดอย่างต่อเนื่องนะคะ จากที่ปุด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 จะสังเกตว่าเริ่มช้าลงใช่ไหมคะ จะปุดปุดปุดค่ะช้าลงนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ฟองอากาศหายไปแล้วก็ของเหลวไหลย้อนกลับเข้าไปตรงปลายคาปิลลารี ซึ่งจะต้องสังเกตดีๆนะคะ เพราะว่าปลายหลอดคาปิลลารีก็ขนาดเล็กนะคะ เล็กมากเลย แล้วจุ่มอยู่ในสารละลายเอทานอล แล้วยังผ่านตัวกลางก็คือเป็นน้ำอีกทีนึงนะคะ เรามองผ่านสารตั้งสองตัวนะคะ น้ำเพื่อที่จะทำหน้าที่ให้ความร้อนแล้วก็เอทานอลที่เรากำลังทำการทดลองเพื่อหา ที บี ศูนย์ ค่ะ จุดเดือดของตัวทำละลายบริสุทธิ์นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกลับขึ้นมาที่สเกลเทอร์โมมิเตอร์นะคะ อันนี้ใช้ background สีขาวชัดกว่าเนาะ ชัดกว่าการใช้สีดำ แต่การที่เราดูสเกลข้างล่างค่ะ เอ่อ ดูการทดลองข้างล่างเราใช้ background สีดำจะช่วยให้เด็กๆเห็น ภาพการเกิดฟองอากาศชัดขึ้นค่ะ ของเหลวไหลย้อนกลับเข้าไปแล้วนะคะ อ่า เด็กๆเห็นไหมคะ ไหลย้อนเข้าไปแล้วขึ้นมาสูงแล้วค่ะ ตรงนี้คือจุด เดือดของเอทานอลบริสุทธิ์ค่ะ ที บี ศูนย์ ค่ะ โอเคนะคะ บันทึกเรียบร้อยแล้วเนาะ ที บี ศูนย์ ค่ะ ก็จะจบการทดลองตอนที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ